ไป ไปครับคุณบอล ลุยเลยครับคุณบอลครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แหมเจอจิ้งจอก
ทอยลูกเต๋าเลย
มีน้ำหอมมีเบิ้ลบิน
ตาฉันแล้ว
มีหมวกมีทุกอย่าง
สิบสอง
เกาะครับเกาะเกาะจงมา เลยซะงั้น ไป double สองนั่นแหละเยี่ยม
สอง
กูเอาบินด่วนมาไหมวะเอามา double อีกทีดิเยี่ยมมาก
สอง
ไม่ไม่ใช่บินด่วนเบิ้ลบิน
สี่
หาเล่นไปเล่นมาชักง่วงเหมือนกันเว้ย
หก
เอาครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ ซื้อสองเหรอ เขาก็มีเบิ้ลบินเหมือนกันครับผม
เลือกพื้นที่
งั้นซื้อเกาะคงไม่ได้อะไรครับสร้างแลนด์มาร์กดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาเอาเกาะก็เอาไปก่อนครับ
ตาฉันแล้ว
เรามีไปแล้วหนึ่งเกาะไม่เป็นไร บินไป โหไม่บินอีก
เลือกพื้นที่ที่จะโจมตี
ทำไมไม่บินสักทีเลยเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อะไรวะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองดินะไม่เบิ้ลอีก ดูดิสองแสนผมแค่ห้าหมื่นเองนะ
ตาฉันแล้ว
เยี่ยมมากพี่น้อง จัดไปสิบเอ็ด
สิบ
สิบสองซะงั้น
ตาฉัน
สิบสองสักทีดิ
เจ็ด
ไม่ครับเออเจ็ดก็ยังดี ตรงนี้ละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาละครับตอนนี้ ได้เปรียบ นิดหน่อยครับ
ตาฉันแล้ว
สิบ อิซ่า
เสี่ยงดวง
นั่นแหละ เอาละครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้แลนด์มาร์คมีสามครับ
หก
อือหือเต็มเต็ม
ได้ แปด
ยังไงยังไง
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ดเยี่ยมมาก อีกที่เดียวอีกที่เดียวครับ เราก็ไปสิบสองลองเกาะก่อนครับ มันไม่ได้อย่างนั้นน่ะสิ
ใช้การป้องกันนะ
ซี เอ็ม ซื้อสองหัวครับ
หก
เราเอานิดหน่อยพอครับ
ตาฉันแล้ว เก้า
เยี่ยมไปเลย โอ้โห อะไรสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อ
ตาฉันแล้ว
สิบสอง
เก้า
อ้าวอ้าวเก้าก็ยังดีครับ โอ้มีสไลด์การนางฟ้าด้วย
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้
อืมมีการนางฟ้าด้วย ขอเบิ้ลสิบสองสักทีเถอะ สิบก็ยังดีว่ะ
ตาฉันแล้ว
สาธุสาธุหกสาธุสาธุเพียง
หก
ไอ้สัส
ขอโทษด้วยนะครับ เยี่ยมไปเลย
ยินดีต้อนรับค่ะ
คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากครับไร้สาระครับ เอาครับสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยครับก็ มาได้ครับ แก้มือเหรอจะแก้มือเหรอโอเคมา
เริ่มเกม
อีกตาแล้วกันครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้
สำหรับใครที่อยากเล่นกันขำๆหรือเล่นกันสนุกๆครับสามารถแอดมาได้ที่ ID นี้เลยนะครับผม
ตาฉันแล้ว
ตามข้างบนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับผม ก็ฝากติดตามช่องด้วยครับ ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรดูก็ มาดูผมเล่นเกมเพลินๆกากๆบ้าๆบอๆได้ครับผม ไม่ใช่มีแต่เกมอย่างเดียวนะครับรายการอย่างอื่นมีสาระน่ารู้ก็มีอยู่ในช่องของผมนะครับกำลังเริ่มทำนะครับผมก็ ก็ลองติดตามกันดูก่อนครับ ขอบคุณล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับผม เขาเอากลับไปแล้ว Double ดีจัง เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวรอได้ลูกเต๋าใหม่ก่อนเถอะ ลูกเต๋ายังกากอยู่ใจเย็น
สิบสอง ตาฉันแล้ว
สิบสองนาที ติดคุกเลย คุณเต๋ามีเท่าไหร่นะ เก้าสิบแปด เขาล่ะโอ้ย ไม่ต้องพูดถึง
ตาฉันแล้ว สี่
เยี่ยมมาก
เลือกคาถาที่จะใช้
ไปเลยเอาเกาะไม่เอาเกาะดิเอาเมืองของมันดิ นั่นไงเอาเกาะก็ได้เกาะที่กูอยากได้แม่งไม่ได้ซ่า
สิบสอง
นี่ก็ double จัง กี่ M แล้วเนี่ย โอ้โหค่าซื้อต่อสิบ ใช้ปัญญาที่ไหนไปซื้อวะ
เจ็ด
อืมคูณสอง จัดไป
เก้า
โอ้โหคูณสองอีกที่แล้ว
ตาฉันแล้ว
มันเป็นแล้วครับ บินด่วน อิสาดไม่บิน
เก้า
จบเลยครับไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้คูณสอง เฮ้ยเมื่อกี้คูณห้าครับมาแพ้คูณสองก็ไม่เป็นไรครับยิงเงินกันไปครับ เนี่ยไอ้เชี่ยนี่แม่งส่งไม่ได้แล้วเอาขึ้นมาให้ส่งหาพ่อมึง
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งครับ ขอเปลี่ยนการ์ดดีกว่าครับผม รู้สึกว่าเอาเอาผิดอัน รู้สึกว่าอาร์ทีน่านี่ อ๋อ จะแบบว่า
ยินดีต้อนรับค่ะ
ลูกเต๋าไม่ค่อยดีครับเพราะว่าลูกเต๋าผมยังกากอยู่
เริ่มเกม
เราก็ต้องใช้หมวกกันน็อกแล้วกันครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เพราะหมวกกันน็อกผมมีออฟอยู่มีออฟอยู่นะ อืม
Double สิบสอง
เยี่ยม ถ้าแน่จริงอะ double สองกันเลย เอาดิ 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 ใครหลุด มึงหลุดหรือกูหลุด ยังไงเนี่ย
ตาฉันแล้ว
หมวกออกไหมไม่ออกแต่ออฟออกครับ
สี่ เลือกคาถาที่จะใช้
เกาะเนี่ยตอนนี้กูจะเอาเกาะอืม นั่นไงแม่งก็ไม่ได้
ตาฉันแล้ว Double หก
อืมจัดไป
ตาฉันแล้ว Double สี่
จัดไปอ้าวไอ้สัตว์ เบิ้ลบินเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเห็นไหมเบิ้ลบินเนี่ยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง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 ไม่ออกวะ
ตาฉันแล้ว Double หก
ห่านเอ้ย
ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
เนี่ย ไอ้เหี้ย
เสี่ยงดวง
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ออกแต่ยี่สิบหกแม่งออกจัง
ตาฉันแล้ว
มันคิดคำนวณอะไรกันยังไงวะ
สิบสอง
นี่ก็ double อยู่นั่นแหละ
ตาฉันแล้ว
นี่
Double สิบสอง
มา double เป็นเหมือนกันนะมึงนี่ ไงล่ะห่านเอ้ย คือไปเอาคูณห้าอีกเดี๋ยว แม่ง
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะมึง
ตาฉันแล้ว
เยี่ยม
Double สิบ
นั่นแหละเยี่ยมอย่าบิน
ใช้การป้องกันนะใช้การไม่นะ
อย่าบินนะ ซื้อต่อแม่งก่อนเดี๋ยวตังค์เหลือเท่าไหร่วะเดี๋ยวสี่พอซื้ออยู่ครับ
ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
หกไป
Double
นั่นไง
เยี่ยมไปเลย ฮ่า พอละ ขี้เกียจคลิปยาวสามตาละ เอาครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เล่นกันเฉยๆ ก็อยากหาเพื่อนเล่นนะก็สามารถ add ไอ ดีมาได้นะครับผมก็ฝากติดตามช่องด้วยครับของผมก็เล่นหลากหลายเกมครับ มีทั้งเกมมีทั้งท่องเที่ยวนะครับมีทั้งทำอาหารมีทั้งอะไรเยอะแยะมากมายครับผมในช่องของผมครับที่กำลังจะเริ่มทำครับที่ทำไปแล้วก็จะมีเกมกับมีความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ครับเทคนิคต่างๆการใช้แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆครับอืมก็สามารถดูได้ในคลิปของผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปต่อๆไปก็สามารถกดติดตามไว้ได้ครับผม ก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สวัสดีครับ